เพื่อนๆจ้า มาเก็บผัก เก็บผักไป กินกับป่นปลาทู เสียงเพิ่นรถไถนา เจ้าไถนา กฐิน เก็บยอดกฐินกันจ้า กินกับน้ำพริก แซ่บหลายจ้า อ่อนๆเลยโดนฝน ได้ฝน เด็ด ยิ่งเด็ดยิ่งแตก แตก กินกับป่นกับแจ่ว มักหลายยายหลง ชอบกินผักกินป่นกินน้ำพริก อยู่ทุ่งนาเด้อพุ่นบ้านข่อย บ้านข่อยอยู่ทุ่งนา เพิ่นไถนาอยู่ทางพุ่น นี่ก็สวน สวน ใบเตย มีแต่ป่าอ้อมบ้าน เก็บผักจ้าเก็บผัก น้ำพริกปลาทูวันนี้น้ำพริกปลาทู กินหยังเนาะแต่ละมื้อ อยากกินแต่แนว กินผักกินป่นกินแจ่วไปซั่น แนวบ่เลีย อุ้ยแต่ยอดอ่อนๆเลย น้องจ้า น้ำลายหก เด็ดไว้แล้วก็แตกมาเด็ด กระถินน้อยกระถินใหญ่ กระถินน้อยล่ะไป กระถินน้อยกิน กระถินใหญ่ก็ บ่ค่อยมีดอกกระถินใหญ่ เสียงนก ปลาข้างในเพิ่นเขาเจ้าปลูกใบเตยปลาก็มี เลี้ยงปลาไปในตัว โอ้ยได้หลายละพี่น้องจ้า กำลังแตกออก ยายหลงกินผัก
จะได้นึ่งข้าวเหนียวอยู่บ่
บ่ อิหยัง
ไปนึ่งหลาย
หนึ่งหลาย
ไปว่าสิบ่นึ่ง
อิหยังคือหนึ่งหลายอยู่ผู้เดียว
เพราะว่าสิบ่นึ่งข้าวแข็งมาค่อยนึ่งด้นเนาะพอกินอยู่
เขามาแตะบ้านบ่
แม่น
อืม
นี่ล่ะให้มันเป็นจั่งซี้ล่ะมันจั่งค่อยนี่เอาหยังเฟ้อหลายๆ คือ
โอ้ยนี่ก็หลายพอแห้งแล้ว
บ่ขี้เลื่อยมาอ้อมนะ มันอ้อมเต็มจังนี้ที่ทาง
ข่อยมันอันนั้นพอแห้งแล้วเด้มันหลก เลิกพอแห้ง
เห็นไหม
ถม
หม้องจั่งซี้มันแฮ่งมักตัวนี้ปลูกจั่งซี้แฮ่งมักตัว
บ่ได้มันเป็นอันนั้นมันมาปลูกใกล้เรือนบ่ได้ ปลอดภัยมันก็นั่น โอ้ย เกินเวลาเกินแล้วพี่น้องจ๋า
โดนหน่อยหนึ่งเด้อ